ประชุมประจำเดือนตุลาคมมาแล้วค่ะ
จะบอกว่าเช้านี้แอบมาสายนิดนึงเพราะว่ารอผู้ใหญ่เต้อยู่ผู้ใหญ่เต้ลืมมาถึงเขาก็มีพิธีมอบประกาศเกียรติบัตรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้อยากมาพูดอธิบายในมุมของตัวเอง
ค่ะ
ในฐานะที่ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาหนึ่งปีสำหรับเรื่องวาระสี่ปีหกสิบปีสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านคนก็จะเห็นต่างกันออกไปนะคะ
เอง นะคะ ทุก
แล้วแต่ละเพราะบางคนเขาก็ยังอาจจะไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านว่าเขาทำอะไรจริงบทบาทหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คน เอาจริง
ก็เหมือนหัวหน้าห้องเลยค่ะไม่ใช่นักการเมืองนะคะ
เราจะไม่
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองงานและหน้าที่ของเรานะคะ
ผล
ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลของชาวบ้านบ้านนี้มีกี่ครัวเรือนและในครัวเรือนนั้นมีกี่คนแต่ละครัวเรือนเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไร
หมู่ แล้ว บ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงซอยไหน
ในหมู่บ้านนะคะ มีผู้พิการกี่คน
เราก็มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลนะคะ รายงานกับอำเภอเราไม่ได้ถึงงบประมาณในการพัฒนาหมู่บ้านนะคะ
และ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือจะมีอำนาจหน้าที่ในการรับรองประชาชนเซ็นรับรองใบมรณะ
ชน
ใบขอบ้านเลขที่
รับรองความประพฤติ
เพราะฉะนั้นการทำงานในหมู่บ้านต่างๆ ผู้ใหญ่บ้านจะต้องรู้ทุกเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องคอยให้คำตอบกับหน่วยงานรัฐต่างๆที่มาขอความรู้เพื่อจะส่งไปถึงกระทรวงทบวงกรมต่างๆ
เพราะ ที่
ไม่ต่างอะไรจากหัวหน้าห้องในชั้นเรียนเลยค่ะค่ะ
ต่าง นี่แหละ
คือผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ต้องทำก็ใช้เหตุผลในการเอามาพูดนะคะคนยังไม่เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อันนี้ ค่ะ